สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ บางเสาธง จุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมรับฟังการชี้แจง การกรอกข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดเล่ Zero Dropout อายุระหว่าง สามถึงสิบแปด ปี รอบที่ สอง เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับครู และผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร ผ่านการศึกษาดูงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาสีขาว และการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนรูปเล่มรายงาน เพื่อพัฒนาความรู้และพัฒนาทักษะการทำงานของผู้บริหาร และบุคลากรในสถานศึกษา การเรียนรู้ตลอดชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการจัดส่งเสริมการอ่าน เพื่อสามารถศึกษาหาความรู้ได้ตลอดเวลา และจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการอ่าน เคลื่อนที่สู่ชุมชน รถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ จุดประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการคิดวิเคราะห์จากการอ่าน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอ บางเสาธง และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้ไม่รู้หนังสือ โดยฝึกทักษะการพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อพัฒนาทักษะการพูด การอ่าน และการเขียนที่ดีขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ บางเสาธง ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้ง สาม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล สาม ศูนย์การเรียนชุมชน โดยจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีส่วนร่วมในการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้ เอ ไอ ในการสืบค้นข้อมูล ลงพื้นที่จัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาผู้พิการ โดยเน้นพัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาจิตใจ ควบคู่กับเนื้อหาทางวิชาการ ตามโครงสร้างหลักสูตรของสถานศึกษา จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบ ปี สปช และเข้าร่วมการตรวจกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ ร่วมประชุม ระดมความคิดเห็น เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย การใช้ปัญญาประดิษฐ์ ในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ศึกษารวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล ด้านปัจจัยและผลกระทบจากการใช้ปัญญาประดิษฐ์ ร่วมโครงการสัมมนาวิชาการ ด้านการวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนให้บุคลากรได้เผยแพร่ผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมทางการศึกษา และผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เข้ารับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อติดตามผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง และผลการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ร่วมประชุมประสานแผนผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ เก้า ประจำเดือนกันยายน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เข้ารับการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ครูศูนย์การเรียนชุมชน ครูผู้สอนคนพิการ และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางเสาธง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาสที่ สามถึงสี่ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางเสาธง ประจำเดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอได้รับความขอบคุณจากคณะทำงานสกรระดับอำเภอบางเสาธง ขอบคุณครับ